นี่คือประเด็นร้อนแรงที่คนไทยทุกคนควรรู้เมื่อสถานการณ์การบุกรุกพื้นที่ชายแดนของเขมรถูกตอกย้ำอย่างชัดเจนโดยนายปลอดประสพสุรัสวดีที่เตือนถึงความสำคัญของพื้นที่หนองจานหนองหญ้าปล้องซึ่งเป็นของประเทศไทยอย่างแท้จริงและเน้นใช้มาตรการเข้มข้นเพื่อปกป้องเขตแดนที่สำคัญนี้ นายปลอดประสพผู้ซึ่งเคยดำรงตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีและปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมรวมทั้งเป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทยได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กชี้แจงประเด็นการบุกรุกของเขมรในพื้นที่ตำบลหนองจานและหนองหญ้าปล้องอำเภอโคกูสูงจังหวัดสระแก้วว่าพื้นที่ดังกล่าวเป็นของประเทศไทย 100% โดยกรมป่าไม้ได้ประกาศให้เป็นป่าสงวนแห่งชาติเมื่อวันที่ 27 ธันวาคม พุทธศักราช 2507 หรือกว่า 61 ปีที่ผ่านมาพร้อมทั้งมีการปักหลักเขตพื้นที่อย่างชัดเจนทั้ง 4 ด้าน เขายังชี้แจงว่าแนวเขตด้านทิศตะวันออกลึกเข้าไปในแผ่นดินไทยตามหลักเขตที่ 46 ถึง 47 ซึ่งกำหนดไว้ในสนธิสัญญาระหว่างไทยกับฝรั่งเศสเมื่อ 107 ปีที่แล้วซึ่งนั่นหมายความว่าแนวเขตนี้มีความชัดเจนและเป็นที่ยอมรับมายาวนานก่อนที่จะมีการก่อตั้งประเทศกัมพูชาเสียอีก ย้อนกลับไปในปี 2521 มีเหตุการณ์ที่ชาวเขมรหลายครอบครัวหนีภัยจากฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ของเขมรแดงและฮุนเซนมาหลบภัยในบริเวณนี้แต่ก็ถูกคุกคามอย่างต่อเนื่อง จึงต้องย้ายไปอยู่ที่พื้นที่อื่นที่ได้รับการคุ้มครองโดยองค์การสหประชาชาติแม้กระนั้นกลุ่มคนเหล่านี้ยังคงมีผู้อยู่ในพื้นที่เดิมบางส่วนซึ่งก็คือพ่อแม่ของชาวเขมรกลุ่มนั้นที่ยังคงอาศัยอยู่จนถึงปัจจุบัน ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมามีการเผชิญหน้าระหว่างชาวเขมรประมาณ 20 ครอบครัวและกลุ่มมวลชนที่รัฐบาลกัมพูชาจัดตั้งขึ้นซึ่งมีหลายร้อยคนกับเจ้าหน้าที่ทหารไทยโดยฝ่ายไทยต้องใช้ตำรวจควบคุมฝูงชนเข้ามาสกัดกั้นสถานการณ์พร้อมทั้งใช้แก๊สน้ำตาและกระสุนยางตามมาตรฐานสากลที่ใช้ในการรักษาความสงบเรียบร้อยในประเทศไทย นายปลอดประสพแสดงความเห็นสนับสนุนการดำเนินงานของผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วที่สั่งให้ชาวเขมรที่อยู่อาศัยในพื้นที่ย้ายออกภายในวันที่ 30 กันยายนนี้และเห็นด้วยกับมาตรการเด็ดขาดของตำรวจในการจัดการกับผู้ที่บุกรุกหากไม่ยอมปฏิบัติตามควรดำเนินคดีตามกฎหมายป่าไม้และป่าสงวนแห่งชาติเช่นเดียวกับกรณีผู้บุกรุกที่เป็นคนไทยโดยสิ่งก่อสร้างใดๆที่เกิดขึ้นโดยไม่ได้รับอนุญาตควรถูกรื้อถอนตามมาตรา 25 ของพระราชบัญญัติ เขาย้ำว่าคนไทยส่วนใหญ่จะสนับสนุนมาตรการที่กองทัพภาคที่ 1 และจังหวัดสระแก้วนำมาใช้กับกรณีนี้เพราะมีหลักฐานชัดเจนว่ามีการจัดตั้งและวางแผนเป็นระบบจากฝั่งกัมพูชาพร้อมทั้งเตือนว่า หากฝ่ายไทยแสดงท่าทีอ่อนข้อหรือใจดีเกินไปจะทำให้ชาวเขมรได้ใจและขยายปัญหาไปในแนวชายแดนกว่า 800 กิโลเมตรโดยเฉพาะพื้นที่ราบทางตอนกลางและตอนใต้ส่วนพื้นที่ทางเหนือที่เป็นภูเขามีความซับซ้อนเนื่องจากทหารเข็มระวังทุ่นระเบิดไว้จำนวนมากทำให้ชาวเขมรเข้าไปลำบาก นอกจากนี้นายปลอดประสพยังมั่นใจว่ากองทัพไทยมีแผนยุทธศาสตร์และยุทธวิธี ในการรับมือกับกลุ่มกองทัพชาวบ้านเขมรที่กำลังถูกใช้เป็นแนวหน้าในสถานการณ์ปัจจุบันโดยเสนอให้สร้างรั้วถาวรในพื้นที่ราบของภาคกลาง และในกรณีที่เป็นไปได้ให้ขุดคลองเป็นแนวเขตเพื่อป้องกันการบุกรุกในอนาคต ข้อควรรัก